มาเด้อพี่น้อง เมนูต่อนมาแล้ว ไผมักกินต่อนมาเด้อ <laughs> อันนี้เป็นเนื้องัวพี่น้อง เนื้อแห้งที่เฮาเฮ็ดหั่นล่ะ เฮ็ดส่งให้ลูกค้าแล้วก็เหลือ เฮาก็สิมากิน <laughs> กินแต่เนื้อนะช่วงนี้ เอาล่ะ คิดหยังบ่ออก บอกเนื้องัว <laughs> แล้วเฮาก็แพ็คสูญญากาศเด้อพี่น้อง แบบนี้ คือแพ็คละ 100 พู้นนะ ขายของอีกแล้วแม่ใหญ่นี่ จะมาปิ้งตำหมากแตง นี่ มีส้มพร้อม แม่ ส้มงัว นี่แหละของแซ่บ ไผอยากซิมก็สั่งเด้อ นั่งเบิ่ง นั่งเบิ่งบ่ได้กินได้ <laughs> อันนี้คือมันแพ็คสูญญากาศมันก็สิติดกันแน่เนาะ ตากก็บ่ได้ตากแบบว่าแห้งกระแด้งแข็งโข เวลาเฮาใส่สูญญากาศแล้วก็เข้าตู้เย็น มันก็อยากแบบฟื้นขึ้นมาหน่อยหนึ่งเนาะ ฟื้นว่าซั่น ฟื้นคืนชีพหน่อยหนึ่ง เฮาก็จะมาปิ้ง ถ้าแห้งหลายมันก็บ่แซ่บ มันแข็ง ถ้าเฮาไปปิ้งไปทอดนะพี่น้อง มันจะบ่นุ่ม นี่ โอ้ เหนียวกับหลายละ พอละ ถุงเดียวพอ เปลือง <laughs> ประหยัด นี่ ถุงเดียวก็บักหลายเนี่ย ไป เอาไปปิ้งบัดนี้ แล้วปิ้งพี่น้อง ปิ้งหอมๆ แล้วก็บ่ายข้าว นี่แหละ ไผยังบ่ทันได้เคยซิมเนาะ ก็สั่งได้พี่น้อง มีหมู หมูแดดเดียว เนื้อแดดเดียว มีปลาแดก ปลาบึก พวกแจ่วปลาดุก แมงดาปลาดุกย่าง อันเนื้อนี่ก็เป็นแพ็คแบบนี้เนาะพี่น้อง แพ็คสูญญากาศแบบนี้ ก็แพ็คละ 100 แล้วก็มีหมู หมูก็แพ็คละ 100 ปลาแดกก็กระปุกละครึ่งกิโล 80 บาท ถ้าเป็นแจ่วก็สามกระปุก 100 ใครสนใจก็ถามเข้ามาได้พี่น้อง ว่าส่วนมากก็ส่งประเทศไทยเนาะ ที่อ้ายๆ เพิ่นสั่ง เฮาก็ส่งทางประเทศไทย ก็นี่ก็เพิ่งส่งไปเนาะ แล้วก็นี่ก็เหลือ เฮาก็เอามากิน อ้าว ปิ้งหอมๆ กับตำหมากแตง และไผสนใจก็มีทั้งเก็บเงินปลายทางและโอนพี่น้อง สะดวกแบบใดก็แบบนั้นเลยเนาะ ได้หมดถ้าสดชื่น พี่น้องเบิ่ง <laughs> ทัปเปอร์มานั่ง <laughs> ขอกินละ หอมละ ได้แล้วพี่น้องเอ้ย เก็บออก สุกแล้ว สุกแล้ว ฮ้องขึ้น หนังโจรบั้งไฟ อ้าย ของดีมีหน่อย เอ้ย ตก <laughs> ไฟลุกบึ้มๆ โอ้ย ไหม้เบิด มันๆ เด้พี่น้อง ตกใส่กับบึ้มๆๆๆ เลยล่ะ ไหม้ของแซ่บนี่ อย่ามาตกเด้ ปิ้งถุงเดียวพอ ปิ้งหลาย มันสิกินหลาย เอ้า <laughs> มาเด้อพี่น้อง หมากแตงล้างมาแล้วเด้อ ยำทั้งเปลือกเนี่ยนะ เอ้า มันบ่แม่นอันแนวกินเด้ หมากแตงนี่ สิกินบ่เดี๋ยวนี้ นั่นพี่น้องเอ้ย เริ่มอาละวาดแล้ว <laughs> จะกินซี้น ให้ซีมเบิ่งแล้วติดใจแล้ว อาละวาดแล้ว มาเด้อพี่น้อง ตำหมากแตง ใส่ผงอร่อยนัวลงไป นี่น้ำตาล เอ้า น้ำตาลค่อยแข็ง เฮาสิใส่กะปิพร้อม หอมมาก มาใส่หมากเล่นมานี่ โอ้ย ข้อยละย้านมีดอันนี้ คมได้คมว่ะ ย้านมันเด้ แต่ว่าใส่ <laughs> ใส่มะนาวลงไป พอ มันสิส้ม แล้วก็ปลาแดก ปลาแดกอันนี้น้ำบ่ค่อยข้นปานใด แต่ว่าหอม หอมแซ่บเด้ มาใส่หมากแตงเลย บ่แม่นหมากแตงเลยเนาะ หมากแตงกวาพู้นได๋ <laughs> แซ่บแซ่บแซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ แซ่บเข้าถึงทรวง โอ้ย เผ็ดอีหลี อ้าย แซ่บ ยกครกแล้วก็เทบลัว นั่น คักบ่ มาพี่น้อง <laughs> ปิ้งซี้นตำหมากแตง ยังเหลือแพ็คหนึ่ง ไม่เผ็ดสองอัน กินบ่หมดดอก ซี้นแห้งกะ ไผอยากซิม มีไผว่า เออ อยากซิมฝีมือสาวเพียวเด้น่ะ ฝีมือข้อยนี่ สั่ง <laughs> ไปกินเด้อ <laughs> ตำหมากแตงแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย สามรส หวาน เปรี้ยว นัว แซ่บ ตำพอดีเป๊ะ หัวแห้ง หมูก็มี แต่หมูเบิด ไผบ่กินเนื้อก็สั่งหมูได้ ไผมักทั้งสองอย่างก็สั่งสองอย่าง <laughs> เขาเปิดก็กินข้าวพี่น้องเอ้ย กินอยู่พื้นนี่แหละ แต่พี่น้องบ่เห็นนำ ดังเพิ่น ตำหมากแตงนี่ไข่ต้ม สาวเพียวว่าเข้ากันที่สุด ตำแตงไข่ตุ้ม กินกับไข่ต้มนี่แซ่บสุด ตำหมากแตงนะ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง ทั้งลาวทั้งไทยต่างประเทศ นั่นแหละเมนูเฮากะ ว้าย เมนูเจ้านี่เนาะ บ่มีซ้ำบ่ มีดอก โดนๆ เทื่อหนึ่ง เมนูซ้ำเฮาก็เวียนไปเรื่อย เมนูไม่ซ้ำ จำสูตรไม่ได้ น้อยกว่านี้ อันนี้ติดมัน ติดมัน แซ่บ เอาละพี่น้อง เริ่มค่ำละ <laughs> กินเยี่ยมยามกันหน่อยหนึ่ง กินโดนบ่ได้ ค่ำมาแล้วแบบว่ามืด เออ ค่ำมันก็มืดแล้วเนาะ เว้าแปลกแต่มันใหญ่นะ <laughs> แสงมันบ่พอนะ ถ้ามันค่ำสาวเพียวไฟบ่พอ มันบ่เป็นตาเบิ่ง บ่แม่นหยังดอก นั่นแหละ ผู้ใดเข้ามาใหม่คันแล้วพี่น้องฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ <laughs> กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ เนี่ยเนาะ นั่นแหละ ขอขอบคุณ ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกันเด้อจ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ก็สบายดี